มา ต้องดูทีมก่อน และฝีมือด้วย อันนี้นี่ตีติดจากคลิปที่แล้วนะ 4+1 ต้องใช้แล้วแหละครับ ยังไม่ได้อัพเวลให้เลย มา แหลก โอ้โห คนนี้เล่นดีครับ เฮ้ย โอ้ มาลาฟีเยฟหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ หรือมาลาฟีฟนี่แหละ เอ้า โอ้โห โอ้โห โอเค โอ้ ขว้างบอลไม่ดี อาบาเต้ สวยงาม บวก6ตอนนี้ความเร็วจัดจ้านมาก ชิรู โอ้โห โอลิเวีย ชิรูครับผม โอ้โห อย่างคมครับ มูนวอล์กไป โอลิเวีย ชิรู โอ้ เขาให้ดูด้วยอีก โอ้ สวยงามครับลูกนี้ ชิรูนี่คมจริง เขาอยู่หรือเปล่า เขาอยู่หรือเปล่า โอเค อยู่ เดี๋ยว โอ้ย โรนัลโด โอ้ ปีเก้ โอ้ย เกือบ โอ้ โมริเลส เฮ้ย โอ้ ดีเคโปล้ำครับ ไม่งั้น ผมว่าโดนแน่นอน โอ้โห เรเยส เอ้า จังหวะจบมันไม่ดีครับ แลมพาร์ด ที่ดร็อกบาคืน แลมพาร์ดเปิด ให้กับชิรูโอ้โห น่าเสียดาย ปาบาเต้ คืนก่อน อัสปิลิเกตา เมอริเลสโอ้โห ยังไม่เข้า โอ้โหปีเก้จะจักรยานอากาศ เหมือนชากิเล่ แลมพาร์ด เรเยสเปิด เอ้า ชิรูโอ้โห นะ เดี๋ยวเขาก็จะตอบสนองนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะถูกเตะออกจากเกมภายใน10วิ ชิรูให้กับอัสปิลิเกตะโอ้โหหลบสวยครับลูกนี้ ส่งให้ เรเยสให้กับอัสปิลิเกตา ยังไง ในเขต โอ้โหไม่ถึง อาบาเต้ดักนี้ครับ โอ้โห เอือ โอ้ชิลู โอ้โหโอลิเวียชิลูครับ สุดๆตัวนี้ ออกจากเกมเลยนะฮะเจอชิลูยิงลูกนี้ ไม่น่าเกี่ยว โอเคเดี๋ยว แมตช์นี้ ผมตัดไว้แค่นี้ก็แล้วกันเพราะเขาออกจากเกมไปแล้วนะโอเค 2-0แมตช์ที่4กันเลยครับลุย กันเลย แรงต่ำกว่านะแต่ว่า ดูทีมกับฝีมือก็ มา โอ้โหแต่แผนเขาเถื่อนจริง กะบุกเต็มที่เลยฮะ เกมสวนกลับน่าจะใช้ได้ผล เอา โอ้ดอกบา ให้กับ ลูกากูโอ้โหลบสวยครับ กุยส์มัน เกือบได้โกเขาน่าจะเป็นนอยเยอร์ ไม่ถึงเอาถึงกะเอา โอ้ปีเก้ ให้กับ เมอริเลส โอ้โห เวละ กลับก่อนกองหลังห้าโอเคเขาส่งออก ลูกากูโอ้โห เอ้ยโอ้โห ไม่น่าส่งเลยครับ โอ้แต่หลุดหลังเขาโล่งเป็นทุ่งเลยนะ มุนตาลี่โอ้โห เซฟได้ไง โอ้โห โอ้กรีดมันแต่ยาวอีก ชอรี่ เมอริเลส ดอกบะ ลูกากู กุยส์มันโอ้โห กุยส์มันสวยงาม โอ้โห โอ้โหเป็นทุ่งครับลูกนี้ เป็น <laughs> กุยส์มันเจ็บ โอ้โห เวนไม่มี RM สำรองไง จำเป็นครับมาคัส แรชฟอร์ด RM จำเป็นไป ลูกากูโอ้โหนอยเออร์เหนียวจังวะ ยิง โอ้โหมันจะเซฟอะไรนักหนา โอ้โหลั่นอีกพอจะซ้ำก็ลั่น มุนตาลี่ แรชฟอร์ด โอ้โห ลูกากู มุ ดอกบา โอ้โหอะไรวะเฮ้ยนอยเออร์ แล้วมุนตาลี่เขามงลมด้วย โอ้โห นอยเออร์14ทีครับเหนียวเหนียวมากเลยครับ แบบจะหนึกไปไหน โอ้แรชฟอร์ดเฮ้ย เมอริเลส โอ้โหลาอูเมอริเลสสวยงามครับผม โอ้โหยิงลูกนี้สุดยอด โอ้โหยิงไกล โอ้โหงดงาม เมอริเลสโอ้โหคนยิงประตูสุดสวย โอ้โหดร็อกบ้า โยนกลับ ลูคาคุโอ้โหมงออก โอกาสผมเยอะมากแบบนี้ น่าจะมากกว่าหนึ่งนะ แรชฟอร์ด เปิด ถึงด้วย ด็อกบ้าโอ้โหถ้าลูกนี้ไม่เข้านี่ก็หนึบไปครับด็อกบ้า แล้วเดี๋ยวพอครบนัดที่5เรามาเปิด อะไรวะเปิดแพ็คที่เขาแจก มาครับ โอ้โหโปรเจอโฟเฟสซีนะแต่ผมโปรเฟสบีแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันต้องลองดูก่อนว่ะ โอเค เดิร์ดเขา06เวิลด์บวก6โอ้โห มีบวก5จาวมิรันดา ถือว่าโอเคแล้วนะทีมเขา เสียอุบามิยังนะโรนัลโดด้วย มา นัดสุดท้ายของคลิปนี้ครับมาดูกันว่าจะชนะ5แมตช์รวดหรือเปล่าเป็นไปได้ผมก็จะทำให้ได้นะฮะ มายังไง โอ้โห โอ้ยโอ้โห โดนเลยครับโรนัลโด15ยิงไกลลูกนี้ ไม่คิดว่าจะเข้านะตอนแรก โอ้โห สุดมือครับ เอ้า ไม่เล่น5ลูกากู กดให้รูเล็ตไปแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห อย่า2เม็ดเลยเหอะ แค่ลูกเดียวก็ตามลำบากแล้วเกตะโอ้โหดักได้ดี ลูกากู โอ้ชิลู เอ้ยอ้าว เอาแล้ว ชิลูโอ้โหโอลิเวียชิลูสุดยอด นายสุดยอดมากชิลู โอ้โห สุดๆเป็นสำรองที่สุดยอดมากครับ โอ้โห กองหน้าตัวจริงไม่ฟิตนี่ฝากความหวังไว้ที่ชิรูได้เลย ที่อัสปิลิเกตา ยังไง ลูกนี้ ยิง โอ้โห ได้ลุ้นอยู่ครับ เลี้ยงล็อกมายิงเอง โอ้โห ลูกากูเปิดชิรูโอ้โหโอลิเวียชิรูเสียดายครับ โอ้โหเน้นๆครับ ถ้านำนี่สุดยอดครับลูกเมื่อกี้ โอ้โหเสียดายเลย น้อยเลยครับ เอ้ยเกือบ โอ้โหชิลู เสียงเดียวครับช้าครับ โรเบิร์ตฮูด โอ้โห ลูกากูโอ้โหลูกไม่รู้ลูกากูไซก้อยลูกนี้ สวยงามพลิกขึ้นนำ2-1ครับผม เย่ โอ้โห ใส่ก้อยไปดี หมดสิทธิ์ครับฟันเดอร์ซา อ้าวออกเลย ออกเลยโอเค ตัดไว้แค่นี้เลยคลิปนี้ 2-1 ชนะแบบ สุดๆการพลิกล็อก นี่ครับต่อสัญญานี่ครับ ชนะ5นัดติดได้ Professional A นะฮะ48 แต้มเดี๋ยว Manager ได้อะไรอ่ะ5 ครั้งโอ้โห7 ครั้ง แล้วได้ top card top 50ใช่ไหม โอ้ นี่แหละการ์ดนี่แหละมา เอาการ์ดนี้ก่อน ฮึบ โอ้โหบาชูอายีครับเก็บแล้วผมจะเก็บไว้ครับเด็กเชลซีตัวนี้ มาครับนี่นะครับ top 50บวก2ถึงบวก5ปี15ขอเด็ดหน่อย มากดไปแล้ว โอ้ โอ้ โอบาเมยังบวก5เฮ้ย79 ล้าน โอ้โห เฮ้ย โอ้โห อูบาเมยัง ครั้งแรกครับที่ผมเปิดไอ้การ์ดพวกเนี้ยแล้วได้บวก5แล้ว 79M เค โอ้โห แต่เวลผมหมดว่ะ เค เคโอ้โห ไอ้เหี้ย โอ้โหตะลึงตะลึงกับตา เดี๋ยวคลิปหน้าได้เห็นแน่ เดี๋ยว part หน้าได้ใช้แน่ เดี๋ยวโอนเวลด้วย โอเค โอ้โห ตื่นเต้น คลิปนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าผม สวัสดีครับ